อ่ะให้อิสระเลยครับ ไม่ใช่แอดอิสระนะให้คุณอิสระเลยครับทุกคนครับอยากพูดอะไรอยากสัมภาษณ์อะไรสื่อมาพาสื่อมาพาสื่อเข้าบ้านใครบ้านมัน อ่ะให้สื่อนอนตรงนี้ก็ได้อ่ะเลี้ยงดูปูเสือ อยากถามอะไรครับอยากถามอะไรครับ เมื่อคุณคุณต้องทำอย่างนี้ถ้ามั่นใจ เพราะมันเหลืออีกสามวันคุณจะเก็บตัวเองไว้หาพระแสงอะไร ไม่ใช่ ไม่ได้ออกสู่แสงบางคนอาจจะขาวเป็น เป็นเหมือนควายเผือกก็ได้นะ อ้วนเป็นหมูขาวเป็นควายเผือกด้วยกันไม่ได้ออกแสงมานานนะครับตั้งสามปีนะ สวัสดีครับคุณออมสินครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับ อ่า อ่าด้วยความเคารพนะขอบคุณมากครับนะครับเราก็พูดในสิ่งที่ อ่า <laughs> ต้องระวังชื่อนะครับเราพูดในมุมมองของไม่ไม่ไม่บอกตัวตนนะฮะให้เรื่องให้เหตุการณ์มันเล่าเรื่องนะครับ สวัสดีจ้าน้องมดดีไซน์จากคุณกนิกาทักทายมานะครับนะครับ นะครับต้องขออภัยนะครับถ้าเรื่องใดที่ท่านเม้นแล้วมันไป มันไปเสี่ยงนะครับก็แอดมินก็จะ รักษาช่องไว้นะครับก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ นะครับ สวัสดีครับอาจารย์พิรชาติที่เคารพอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วเนาะนะครับ กักขังตัวเองเหมือนติดคุก อันนั้นมันก็มันอยู่ในใจนี่นะครับนะคุณมาลีครับสิ่งที่อยู่ในใจมันจะแสดงออกมาให้เห็นภายนอกนะครับคือเราก็ยังงงว่าทำไม ทำไมจึง ไม่พาตัวเองออกสู่สาธารณะ หรือว่าเขาก็อยู่เขาก็อยู่บ้านของเขาปกติเอง แต่ก็ไม่ใช่ครับคุณต้องเดือดเดือดเนื้อร้อนใจเพื่อแสวงหาความจริงหรือคุณเชื่อว่าลุงพลทำ ถ้าคุณเชื่อว่าลุงพลทำคุณต้องออกมาพูดมาพูดมาพูดไม่ให้สองคนมาพูด คุณพูดมาพูดเก้าคนเลยก็ดีอ่ะ ตั้งแต่พี่ จนน้านาอาอามาพูดช่วยกันพูดไลฟ์สดพูดเลยว่าลุงพลลุงพลลุงพล ทำไมไม่ทำล่ะ ถูกต้องไหมเออทำไมต้อง เลือกคนมาพูดสองคนมาด่าลุงพล คุณต้องช่วยสิครับเพราะว่าคุณต้องช่วยทุกวิถีทางที่จะหาคนร้ายมา ไม่ใช่มาเก็บตัวเอง หรือกลัวที่จะกลัวว่าจะได้คนร้ายอ่ะ เออคิดยังไงมันก็ไม่เหมาะสมนะที่ คุณไม่สงสารเด็กล่ะ คุณไม่พยายามที่จะหาคนร้ายหรอก เพราะว่าสิ่งที่คุณบอกว่าเป็นลุงพลน่ะมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีประจักษ์พยานมันไม่มีหลักฐานใดๆและสรุปมันคืออะไร แล้วคนไปประกาศเจ็ดเจ็ดอ่าคุณไปประกาศสื่อสาธารณะ ล่วงหน้าได้ยังไง คุณไปประกาศสื่อสาธารณะหลอกลวงประชาชนว่าเด็กหายล่วงหน้าได้ยังไง เพราะอันนี้คืออันนี้คือเรื่องตลกที่สุดในคดีนี้ครับ มีคนไปประกาศล่วงหน้าว่าเด็กหายแต่ ตำรวจบอกว่าเด็กยังไม่หาย ยังไม่พอครับสามสามบ้านหนีกันอุตลุดออกจากหมู่บ้านครับ เสือกเด็กยังไม่หายครับ นี่คือข้อประหลาดที่สุดในคดีนี้ครับ พี่วิ่งหาเด็ก พี่วิ่งหาน้องจนชาวบ้านเขาเห็นหมด เสือกเด็กยังไม่หายครับ ดังนั้นพอมีการอ้างว่าเด็กยังไม่หายปุ๊บเวลาตั้งแต่เก้าโมงสิบเอ็ดนาที จนถึง เกือบสิบโมงเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่มีเรื่องเล่าต่อมาเลยเช่น ถ้าเด็กจะไปหายสี่เก้าโมงสี่สิบ แสดงว่าเด็กทั้งหมดก็ยังอยู่ด้วยกัน ก็ยังดูด้วยกัน นี่คือมันข้อขัดแย้งที่เอามาเป็นเนื้อเรื่องไม่ได้เลย เรื่องนี้มันก็เลยไม่พูดถึง อ่ะ ถ้าเด็กยังอยู่ยังไม่หายแล้วเด็กอยู่ ตั้งแต่เก้าโมง อ่าสิบเอ็ดเนี่ยเด็กอยู่ตรงไหน เด็กอยู่ด้วยกันยังไง เด็กยังนั่งดูทีวีอยู่เหรอ แก๊งจำปาก็ยังเห็น น้องเขายังเล่นอยู่ในนั้นเหรอ มันหายไปตรงนี้ ก็เลยใช้คำว่าเด็กหายตั้งแต่เก้าโมงสิบเอ็ด น่าจะหายแต่เก้าโมงสิบ เก้าโมงสิบเอ็ด หายแต่ลุงพลออกมาจากสวนเก้าโมงยี่สิบสอง นี่คือปัญญาอ่อนมากนะถ้าเราพยายามจะวิเคราะห์แบบนี้ว่า เออมันประหลาดว่ะ สรุปลุงพลจะมาขโมยเด็กเวลาไหนกันแน่ ถ้าเวลาเก้าโมงยี่สิบอ่ายี่สิบสองออกมาก็ถึงบ้านเก้าโมงสามสิบอาบน้ำสักสิบนาทีได้ไหมมันเหลือเวลานิดเดียวที่จะให้ลุงพลเป็นคนร้ายอ่ะ แต่คุณมาตั้งเวลาน้องหายตั้งแต่เก้าโมงสิบเอ็ด อันนี้มันก็ประหลาดแล้ว ทำไมคุณไม่เขียนว่าคุณจะให้เป็นลุงพลอยู่แล้วทำไมคุณไม่บอกว่าลุงพลเด็กหายตั้งแต่ลุงพลมาจากสวนครับเด็กหายตั้งแต่ลุงพลมาจากสวนครับ คุณก็พูดอย่างนี้ก็จบ ไม่ใช่เลยมาในในอนาคตอีก ไป ลงสัมภาษณ์ลงประกาศเด็กหาย ก่อนเด็กจะหายคุณคิดดูแล้วครับว่า พวกนี้มันทำอะไรกันครับเฮ้ยพวกเรากินหญ้าเหรอหรือพวกเราเมาหรือพวกเราบ้าวะเนี่ย ที่ติดตามเรื่องนี้ ใครด้วยคนก็เชยรัวๆครับมันน่าขันนะมันน่าขันนะ เรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย มีคนมาช่วยครับเหมือนเทวดามาช่วยครับ ทั้งหมดโล่งปลอดภัย กูก็เลยไม่มีอะไรแล้ว สบายใจแล้ว ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วไม่ต้องมีใครมาสนใจแล้วจะมาสัมภาษณ์ทำไมเพราะว่าเด็กยังไม่หาย แต่ตอนเราเอะอะโวยวายน่ะ เราฝันไป พวกเราฝันไปนะเอะอะโวยวายพวกเราพวกเราละเมอละเมอทั้งสามบ้านเลยละเมอทั้งสามบ้านเลยละเมอไป ไปโพสต์ที่เพจ ละเมอในการ อ่าละเมอในการไปซื้อหนูละเมอในการไปทำนั่นทำนี่แล้วก็เขียนไทม์ไลน์ตัวเองมาละเมอ ละเมอ ละเมอในการมีคนโทรไปบอกก่อนเก้าโมงแล้วก็ละเมอมาตามหาเด็ก จากสวนละเมอมาตามหาเด็ก ชาวบ้านละเมอทั้งหมดเลยที่ตามหาเด็กก่อนเก้าโมง แล้วก็มีแม่ละเมอไปให้สัมภาษณ์สื่อว่า ตัวเองจะไปให้ผู้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ตอนเก้าโมง แล้วก็ไฟไฟฟ้าเสือกละเมอดับด้วยนะ ไฟฟ้าละเมอดับด้วยนะ ดับประมาณเก้าโมงนิดๆไฟฟ้าละเมอดับดับไปครึ่งชั่วโมง มีแต่คนละเมอครับ ทั้งหมดนั้นเนี่ยละเมอเพราะว่าที่พวกเขาเล่นอ่าเขาทำกันน่ะ เด็กยังไม่หายครับละเมอละเมอเฉยๆ <laughs> โอ้ยเนาะกู เกิดเกิดมาจนอายุป่านนี้กูเพิ่งเห็นคดีเนี่ย กูอยากให้ อ่าอยากให้คนเขียนบท อะไรนะโคนัน มาเกิดที่เมืองไทยจริงๆโคนันคนจะเขียนโคนันในในคดีนี้โคนันก็ไปไม่เป็นนะ คนเขียน การ์ตูนโคนันก็คงไปไม่เป็นนะ ถ้ามาเจอคดีนี้ไปไม่เป็นอ่ะ คือกูหมดมุกแล้วกูจะเขียนบทให้โคนันทำยังไงวะกูงงมากเลย เพราะมันมีเรื่องมา มาโพสต์ คนในอนาคต นะที่เรื่องยังไม่เกิดขึ้นมันมามันมาโพสต์ก่อน มาโพสต์ก่อน ก่อนที่เด็กจะหายมันมาโพสต์ก่อนมันมาหาการก่อนเด็กหายเอะอะโวยวาย โทรบอกว่าเด็กหายแล้วเก้าโมงก็คือมัน มันละเมอทำ พอคนที่มีความรู้มาเฮ้ยเด็กยังไม่หายเว้ย พวกมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยเด็กยังไม่หายเด็กมันยังนั่งเล่นอยู่เนี่ยมึงหาเด็กหาพระแสงอะไรวะ โอ้โห โอ้ยตายแล้วประเทศไทย อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วคุณจะให้ คดีนี้ กล่าวหาคนโดยไม่มีข้อมูลข่าวสารเออไม่มีหลักถงหลักฐานนะจะให้เขาประหารชีวิตหรอจะให้เขาถูกประหารชีวิตหรอ ด้วยความ คุณต้องมีสัญชาติตรงบ้าง คุณคงไม่ใช่คนเลวระยำขนาดที่ว่าเรื่องแค่นี้คิดไม่ได้มั้ง เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนเวลาใช่ครับ เออ ก็บอกสิว่า ตอนลุงพลมาเนี่ยอาบน้ำเนี่ยคุณลองบอกหน่อยสิว่าเด็กอยู่ที่ไหน ตอนลุงพลมาอาบน้ำจะไปรับพระเนี่ยคุณบอกหน่อยสิว่าเด็กอยู่ตรงไหนตอนนั้นเด็กอยู่ที่ไหนเด็กรอลุงพลอยู่ไหนรอลุงพลมาอุ้มอยู่ตรงไหน พระอี บักแห้งบอกว่าลุงพลเดินมาเอาเด็ก มาอุ้มเด็กจากพี่คือพี่อยู่พี่อยู่น้องอยู่กับเด็กแล้วบอกว่าลุงพลมาเอามาเอาเด็กจากพี่อ้าว เลอะเทอะไปเรื่อยนะนะครับ ตามหาความยุติธรรมจะมีอยู่จริงไหม ลุงพลต้องบริสุทธิ์ นะลุงพลเนี่ย จะต้อง ชนะคดี ตามปวิอาญามาตราหนึ่งแปดห้าผมก็ว่าอยู่ นะ ไม่มีคำว่าลุงพลผิดแหละแต่ หลักฐานไม่ถึงไม่มีอย่างนี้แน่นอนครับลุงพลไม่ผิดเลย นะลุงพลไม่ผิดเลยไม่เกี่ยวข้องเลย นะครับ ต้องอย่างนี้แน่นอนนะครับ ในวันที่สามสิบเอ็ดเราจะได้ยินคำนี้ว่า เป็นไปตามปวิอาญามาตราหนึ่งแปดห้า จำเลย ศาล จะต้องบอกจำเลยให้ให้ปล่อยลุงพล ไม่ต้องมาเข้าใจว่าลุงพลเป็นคนทำได้แล้ว เพราะ นอกจากคำว่าหลักฐานไม่มีก็คือ ไม่ได้หมายความลุงพลทำ ก็คือมันมีเหตุให้เชื่อให้ได้ว่าเด็กหายก่อน นี่ไง ความเชื่อนี้ทำให้ลุงพลบริสุทธิ์ ฐานที่อยู่ ลุงพลทำให้ลุงพลบริสุทธิ์ก็คือไม่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีฐานที่อยู่ไม่มีเวลาเด็กหาย ลุงพลก็จะไปติดอยู่ในเรื่องที่ว่า มัน ต่อให้ไม่มีหลักฐานแต่มันก็จะถูกมองว่าลุงพลอาจจะทำแต่ไม่มีหลักฐาน อันนี้จะเสียหายนะแต่พอมีข้อเท็จจริง มีฐานที่อยู่ ไปไป ไปเอาไปเขาเรียกว่า เอาไปบรรจุเข้าไปในศาล มันจึงเหลือทางเดียวคือลุงพลต้อง เป็นผู้บริสุทธิ์แต่เดิม นะใครเห็นด้วยว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เดิม จาก ทีมทนายที่นำข้อเท็จจริงแล้วก็ฐานที่อยู่ไปต่อสู้ในชั้นศาลจะทำให้ลุงพล ชนะคดีนี้เป็นไปตามปวิอาญามาตราหนึ่งแปดห้าแน่นอนก็คือไม่เกี่ยวข้องเลย นะครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับเห็นด้วยแบบนี้กดหัวใจรัวๆครับ ถ้าไม่มีหลักฐาน ที่อยู่ลุงพลนะ มันก็จะไปเหลือที่ว่าไม่มีกฎอ่าไม่มีหลักฐานสาวไปถึงลุงพล ก็หมายความว่าลุงพลก็อาจจะเป็นคนทำแหละแต่หลักฐานไม่มีอันนั้นมันจะดูแย่นะ มันจะดูแย่ นี่แหละครับทีมทนายของพวกเราของลุงพลเนี่ย เขามองการไกลทะลุปุโป่งเลยว่า ถ้าจะให้ชนะลุงพลต้องชนะอย่างใสสะอาด ไม่ใช่ให้ไปติดว่าน่าจะเป็นคนร้ายแหละแต่หลักฐานไม่ถึงอันนี้มันไม่ ผมว่ามันไม่สง่างาม เพราะว่าทีมทนายลุงพลเก่งมาก รู้ ต้องหาหลักฐานให้เห็นว่าฐานที่อยู่ลุงพลและก็เวลาเด็กหายเนี่ยมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าลุงพลไม่เกี่ยวข้อง นะครับนี่แหละครับขอบคุณมากๆครับสามร้อยยี่สิบท่านเนาะหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับผมขอบคุณมากครับเจ็ดร้อยสี่สิบหก ไลค์นะครับผมนะฮะ ฝากนิดนึงนะครับผมผมก็ ทำคลิป อาจจะไม่เกี่ยวกับคดีนะครับ โพสต์ไปแล้วก็ลองดูนิดนึงนะครับ ดูให้หน่อยนะนะครับนะครับเพราะว่าผมโพสต์ไปในช่องนี้แล้ว ไม่ได้รับการตอบรับเลยนะครับ หรือมันมีการ หมายความว่าระยะเวลาที่ผมโพสต์เนี่ย ช่องใหญ่มีคน เจ็ดหมื่น แต่ สถิติในการเข้าเข้าชมในระยะที่โพสต์เนี่ยมันไม่ปังคือมัน มันไม่เข้าในมาตรฐานของเขาเขาก็เลยไม่ดันเมื่อไม่ดันแล้วมันก็แป๊ก เมื่อกี้ผมอ่าผมไปโพสต์อยู่ที่ช่อง Family ครับ ไม่รู้ว่าใครช่วยดู แล้วมันเข้าข้อแล้วมันก็จะดันให้ผม YouTube ดันให้ผมทุกโพสต์เลย แล้ว ปังทุกโพสต์เลยนะฮะผมก็เลยงงเอ้ย ช่องใหญ่ ไม่ปัง ช่องไม่มีคนดูดันปังนะครับ ก็เลยอ่าขอบคุณทุกที่เป็นกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะช่อง Family หรือช่องนี้นะครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดสิ่งที่ท่านเคารพนับถือบูชา และตลอดจน ขอพึ่งพาบารมีขององค์ปู่ปริจิตรด้วยนะครับและก็ ดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณเหล่านั้นจงช่วยดลบันดาลช่วยอวยชัยให้กับลุงพลป้าแตน จงแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็พ้นจากมลทินที่กำลังมีขึ้นอยู่กับเขา ตลอดจนอขอให้ท่านอวยพรให้กับ เอฟ ซี ที พี ทั้งโลก นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ สายลุงพลที่บริสุทธิ์ใจทั้งหมด ตลอดจน เอฟ ซี ที่มาชื่นชมมาให้กำลังใจอาจารย์ แล้วก็แอดมินของช่องอาจารย์ทั้งหมดจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุวันนะสุขภระ ทุกคนเทินสาธุ แล้วเจอกันใหม่นะครับ